สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับนี่คือแนวทางหวยลาว สำหรับวันที่ 22 มีนาคม 2567 นะครับชุดนี้เป็นชุดสูตรเด่นนะครับหวยลาวนะครับผมก็จะเป็นวิธีการคำนวณเลขเด่นแล้วก็ เด่นบนเด่นล่างนะครับก็จะลงให้ในคลิปนี้นะครับผม ผลงานของที่ 20 ที่ผ่านมานะครับสะดุดแล้วนะครับผมในส่วนของสูตรเด่นนะครับ2 3 4นะครับเลขที่ออก706นะครับ2ตาราง77หลุดนะครับผมอันไหนหลุดว่าไปตามหลุดนะครับสูตรไหนหลุด2วันติดผมจะเลิกใช้แล้วก็สูตรใหม่ลงให้แทนนะครับเพราะว่า สูตรที่คิดค้นคำนวณไว้นะครับ1หน้ากระดาษนะครับผมก็จะดูตลอดนะครับสูตรไหนที่ลง YouTube แล้วมันหลุด2วันติดเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับสูตรมาลงให้นะครับผม เพราะฉะนั้นสูตรมันมีสำรองรออยู่แล้วนะครับในแต่ละชุด เด่นบน253นะครับหลุดเช่นกันนะครับผมเด่นล่างสลับไปขึ้นบนนะครับ706นะครับ6มันไปบนนะครับผม งวดที่ผ่านมาสะดุดนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมซึ่งเป็นชุดที่ผมภูมิใจนะเพราะว่าคิดค้นมา แยกตัวเลขมาเป็นอย่างดีแล้วก็พยายามเอาตัวเลขที่ มันสามารถที่ไปด้วยกันได้นะครับมาอยู่ในโซนเดียวกันนะครับผมก็วันที่ผ่านมาสะดุดนะครับผมเดี๋ยวมาดูวันที่22กันนะครับวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมมาดูวิธีการคำนวณตัวเลขสูตรนี้กันซะก่อนนะครับ7706ตัวเลขชุด4ตัวนะครับผลของวันที่20ตั้งนะครับแล้วก็ใช้หลักพันบวกด้วย4เหมือนเดิมนะครับผม7บวก4เท่ากับ11นะครับใช้ตัวท้ายบวกด้วยหลักหน่วยนะครับ ก็จะเป็น6บวก1นะครับผมเท่ากับ ได้7นะครับผม นำ7ไปคูณด้วย3เท่ากับ21นะครับผม21ก็จะได้ตัวเลขเด่นนะครับ21ใช้ตัวท้ายเดินนะครับผมก็จะเป็น1 2 3นี้มาดูเด่นบนนะครับ เด่นบน4 5เด่นล่าง ตัวเลขเด่นบนล่างชนที่4แต่ว่าตัวเลขที่คำนวณออกมาได้1ที่ชนนะครับผม ดูซิว่า1จะมาหรือเปล่านะครับนี่คือแนวทางหวยลาวสำหรับที่22มีนาคม2567นะครับผมยังไงก็ลองพิจารณากันดูก็แล้วกันเนาะนะครับอยู่นี้มาช้านิดหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมาลุ้นกันว่าสูตรนี้จะยังเข้าไหมนะครับผมถ้าหลุด นะครับวันนี้อีก1วันก็จะเปลี่ยนสูตรมาลงให้นะครับผมฝากไว้เป็นแนวทางกันประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ